จมขี้ดินขึ้นมา อันมันมึงนั่นมาหัวมัน
กดปวดเออ
โดดจังสีของใครนี่ขอบ่เครียดหัวหน่อยก็ได้ ไว้ลงหัวหล่นอ่องปองแองแปงนี่ข่อยมักอยู่ กินข้าวแล้วกัน สิหมานเด้อบาดเด้อ เอามึงย้ายท้อง
นี่นั่นนะ ตามันอันนี้ตามันงามโกโล เสื้อเต็มอยู่ มันไม่ไหนได้บ่
โอ้ยบ่หน่อยได้เนาะเออมันหัวเก่าว่ามึงกระดูกท้อง หัวใหญ่คักเนี่ยปุ๊บ ป๊าดน้องมันหัวเก่า เอาเหี่ยวเหี่ยวมันบ่มันหัวเก่าซึมาสร้างใหญ่แท้ มันหัวใหญ่มันหัวใหม่คือบ่ใหญ่จังซี่ <laughs> หมุนก้นได้ยังนี่พี่น้องเอ้ยแล้วดินก้นดีอยู่เมืองสูงแถวนี่
มันจะเคลียร์มัน
แล้วปะหน่อยแล้วเขาโลก็ได้หม่องรถเนาะ หัวแล้วงามๆหัวมันมนพอดี
อันนี้ฮอดพอๆ
ห้องหนูก็บ่พอคือกัน
เบิ่งแต่ยาง
ก้นอยู่หม่องใกล้ๆกันกับบ่คือกันเนาะ
อีของก็ได้หลายอยู่ได้หรอ
เจ้าโอ้ยอันนั้นเขานักสะดำตรงนั้นสุดยอดดอกพุ่นพุ่นโอ้เพิ่นหมานผู้หนึงหากินหมานคักเพิ่นนี่
หลาย
ก่อน
เต็มอยู่เต็มอยู่
<laughs> เอ้ย ไหนใหญ่พร้อมจนลงแล้วบ่เลยเนี่ย นี่ละสั่งน้ำมันยังสิมีแต่ไปเนี่ยโอ้ค่อยเมื่อยค่อยเมื่อยอย่างไรอยู่นี่ <laughs> เออ มันอยู่น้ำคนหมานเนาะ หมานไผมันมัน ลงหัวจักอันละไปกำลังได้หัวเดียวน่ะปะท้อง นี่เลยกำลังลงเลย
นี่กำลังจะได้เอง
เออ กำลังลง งัด เออ งัดขึ้นรถ เออใครอยู่อ้าวหัวมนหัวมน เอ้าหัวมนดี
เอามาก้นผุนเกี้ยเต็มอยู่
เจ้ หัวมนดีแต่เออมันหัวมนจังสิข่อยมักอยู่ เออมันกระโดดโซกระโดด มันหัวมนจังสิข่อยมัก แล้วก็ของได้แต่หัวแหลมๆ นะก้นก้นบัด ก้นพี่น้อง เป็นมันหัวเดียวกันกับหนูได้เลยมั้งนะมันหัวจังซี่พี่น้องกำลังเคยเห็นบ่ <laughs> มันหัวมันนี่ล่ะ จะไปกินหมองใดพุ่นล่ะนี่ อ่ะไปเปียจังซี่แหมโอ้ยกำลังเคยเห็นเด้อหัวมันแนวนี่ข่อยว่ามันข่อยได้ผู้เดียวเจ้าก็ได้ตัวนี้
มันก็ขอยาง
เออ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 หมองนี้ใครอยู่ปะก้นมันพี่น้องปะ เออได้คือกันปะ อ้าวหัวพอดีพอดีนี่หัวป่องๆจังซี่งามงาม หัวป่องป่องหัวป่องป่อง เอ้ยสวย บ่ท้องก็ได้นี่อยู่ มันอันนี้ทับซื่อๆ เออกระตาใหญ่กระตาเจ้ากระตาใหญ่เนาะ
ตาหน่อย
เออกระตาใหญ่
มันเอาใจมีดใจหยังจำบาก
ไป บางคนมัน <laughs> โอ้ยมนคักเท่าไหร่ จอมมน
แม่ข่อยก้นนี่บ่ได้พอจัก
เจ้
นี่ไปเบิ่งในเป็นหยัง
อ่า
มันหมันมันหมัน
นี่ได้บาท
หมดคันขึ้นแล้ว
ตัวใหญ่ได้บาทเนี่ย
หมดคันสามเราเจ้
หมด
หมดยังล่ะ
หมดแต่น้อย
มึงมาหัวมันพี่น้อง
แต่น้อย
หัวมันหัวนี่งามอยู่เออสับ <laughs> สับขวน
โซ่ไปกล้วยโลดนี่ว่า ตอดกัว บ่ได้กิน โอ้ยปีกไม่ได้กินนะ อุ้ยอุ้ย
เอาหมดอย่างคือกัดเจ็บ
ว้ายมันก็แจกมาหากูดอกตัวนี้
เอามันคือกัดเจ็บหมดอย่างไรหมดตะน้อย
มันเป็นมดตะนอยใหญ่เด้
มดปีกคักๆนี่โอ้ยมัน
โอ้หมดขั้นปีกบ่
โอ้ยมดอัน
ตะนอยตัวดำๆนั่นน่ะ
เออ ผู้น่า
อ๋อ
ไก่คือคนกับไก่ดีแล้วมัน
นี่แหละวิถีคนมันพี่น้องบ่มันสิได้ง่ายๆเด้อนี่บ่นะ ยุ่มยำยุ่มยำเนี่ย
ท่านในพ่อเด้อพี่น้องเอ้ย คนซื้อ
ว่าจะพอหัวใส่ละเคี้ยมันนี่บ่โอ้เอาเคี้ยใหญ่ตัวละ
นี่เคี้ยหนึ่ง
เจ้อ๋อก็ของแม่น
สองเคี้ยมันบ่พอ
เอ้านายมันสิไปใส่แน่ละบาด
คนเบิดละไหน
เจ้
ท่านในพ่อหัว
เอา วางซะ
คนไหนหนึ่งกับมันนี่ เอาไปฝุ่นได้บาทสีไปลาดเอาทั้งฝุ่นได้บาทไหน
เจ้
ลาดสองหม่องสามหม่องแล้วก็บ่พออยู่ ไหนนี่ก็ขึ้นมานี่ได้สิมีหัวบ่มี
เป็นหัวมันเก่าซ้ำ
ได้ละบ่ยายตุ๋ย
หัวหนึ่ง
บ่สมเคี้ยตัวนี้ โอ้ย
มันเป็นหัวมันเก่าความ มันแก่
โอ้นี่ละข่อยสั่ง
มันเก่าเนาะ
มันหัวมันเก่าแต่มันคันนั้นไหนใหญ่เคี้ยใหญ่ๆยังบ่ได้หัวนี่แหม ข่อยเครียดรถได้ข่อย
โอ้ยย่างหลักหัวในหลักย่างเต็มเลยแม่มึง
<laughs> ไปเบิ่งเคี้ยใหม่ก่อน ดินขึ้นมา
หัวสวยงาม
จมขี้ดินขึ้นมา
มา
โอ้ย ข่อยละฝานมันมึงนั่นล่ะ
นี่เจ้าจะฟ้าน้ำมันได้เจ้าคนแล้วทุกคนได้แล้ว
คนน้ำกัน
ผมเมื่อคนน่ะปีกนั่น
ล่มแล้วอะ
นี่ละมันก็ เป็น
มันอยู่นี่บ่เป็นตาอันนี้เป็นหัวใหญ่เนาะเพราะว่ามันเป็นอันไหนหน่อยๆ
มันก็น้ำ แก่เลย
ไปไหนดิ ดูตามเจ้านะ จะลงก็ลงนะ เดี๋ยวฉันจะสูนนั่นไงลงแล้ว
เดี๋ยวจะศูนย์นะติ ลงก็ลงนะเดี๋ยวฉันจะศูนย์นะ
เดี๋ยวทำให้ฉันโมโห นั่นเห็นไหมต้องลง
หัวใหญ่บ่พอง ทำไมมันก็ด้วย
น่ารักจริงๆ
โอ้พอดีทำ
ทำบักแขนคำ อีผาจอยโพนจอยอดออมกูกระซับอยู่เพราะกูมึงเนี่ยล่ะ
โอ้ย
โอ้ยมึงเนี่ยล่ะอุ้ย
นี่ยัง โอ้ยก็อ่อนๆอ่อนแล้วมันเป็นหัวอยู่นี่ฮะ
โอ้ย โอ้ยมึงเนี่ยล่ะ
เอ้ยอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ มันคนละงงเจ้านี่ งงกับเจ้ามันจะเป็น
โอ้ยละมุนเบิด
หัวแล้วมันเป็นจังได
ไปฮืออีหางมึงคือทางสับหัวมันลิน
คนมันเป็นได้เคียมันเหรอ น้ำมาเดี๋ยวนี้ก็บ่พอไหนก็น้ำมา
แต่ละหัวอยู่นี่ เป็นนอสบ คนเราเฮ็ดหลินอยู่แล้วก็มันหัว
เนี่ยมันคือจะว่าเป็นหัวแต่มันยังเด้
เนียนน่ะอ๋อกูจับไปตัวเอ้ย
คุณน่ะพวกนี้ล่ะ หวังเอาคือกันเน่าน่ะนะ
โอ้ยถ้าเป็นแนวนี้กูก็จับแล้วนี่ แต่ละหัวพันบาทโอ้มันไม่จับหรอบ่
เสียงอ้วก
โอ้ยก่อยๆละเมียนเลยดิ
ได้เคียมันนั่นตัวเต็มอยู่ข้างหลังก่อนเรื่องก่อนคนโล
โอ้ มันเอาขึ้นมามึงกระดุมใส่ละหัว เอาแล้ว เออ
อีกลูกก็ลง
เป็นคือจังมันลงหัวของบ่แม่น ลงมันคือจัง มันยังเขาบ่ตั้งใจเอาน่ะจั่วเลยเด้
มาเต็มเลย
เต็มอยู่
แม่น
โอโลนมีแต่เคี้ยมันแต่เต็มอยู่
หลายที่นอกจากที่โรงเรียนที่จะไป ฝัง
อย่าลงเลิกเด้อ เป็นหัวก็เป็นรถเด้ออย่าลงเลิกเถอะ ได้มันบ่หลายพี่น้อง ไอ้ซ้ำนี่แนวเอ้มันพี่น้องได้บ่หลาย ได้บ่หลายคือจังหวัดนั่นโอ้ย บ่หมานคือเพิ่นพี่น้องยายทองผู้ยายทองก็ได้ละมันหลายตัวนี้ โอ้เพิ่นได้หัวงามอยู่ เจ้าได้มีแต่หัวงามพี่น้องบูดมังลม พี่น้องมังลมพี่น้องโอ้ยโอ้ยฝนมาพี่น้องพายุมาเดี๋ยว ฟังเสียงลมพี่น้อง ยายปิก
เฮ้ยเฮ้ย
มาดูมันกันพี่น้อง มันกันนี่วุ้ยบอนหัวนี่แม่พอนอาเจ้าก็เอาได้นั่งข่อยหนูสั่งสับได้เนี่ย
นี่บ่ได้ทุกข่อยว่าสะดอกหว่า
มีแต่โคตรหน้าโคตรหลัง
หัวมันไม่แต่ยาวๆจังซี่น่ะ
เออมันจะอยู่ธรรมดาอย่างสิ
โอ้ย
อยู่ทั้งคูน่ะ
โอ้ยข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้
นั่นก็บ่ไงเอาซะ
อู้มนุษย์ก็ได้หลายมันหมานมันหมานทุกคนพี่น้อง
อันนี้บ่ได้นี่
นี่ละข่อยบ่ได้อันมื้อนี้มาบ้านไอ้
เอา หน่อย
วังทองพี่น้อง
มันจืดมันเนี่ย
เข ตเสลภูมิบ่
ออกทำไม
เด้อ
นี่ น้องหางบ่เพิ่นบ่า
เจ้าก็งูอยู่ว่าข่อยขา ข่อยบ่ค่อยดี ข่อยบ่ค่อยเตีย
ไอ้สวยหมด
บ่ขาข่อยบ่ค่อยดี
ปะหน่อยเพิ่นเอิ้นหยังก่อน
โอ้ยคนก็ได้หลายแท้
น้ำแม่น้ำหยังก่อน
มือไม่มาแก้ตัวไม่ แม่เจ้าหมันก็คอยว่ามือเนี่ย
ฮะ เพิ่นเอิ้นแม่น้ำหยังก่อน
คอยห้องให้ใส่เกี้ยฟังเลยมือนี่
เออจากเสก็กันแต่เส
เซ เซ
นั่นล่ะเสมาจากสีนั่นล่ะเออ
โอ้ปากเซเตีย เซมาจากซีโอ้ แถวแถวซีคือเก่าหรอพี่น้องแต่ว่านี่เพิ่นเอิ้นเซ วิถีอีสานบ้านยายปีกขอขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทีมงานหมันหมาน
รอบก็หันบ่
สวัสดีค่ะ
ยางไปเสียไปเบิ่ง